สำหรับผู้คนที่รักในการดื่มชาและรักสุขภาพ วันนี้ MV Mall ขอแนะนำเครื่องดื่มชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพไดอาที ชนิดผงชงดื่มมีส่วนช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาล ด้วยส่วนผสมสมุนไพรจากธรรมชาติ สี่ ชนิด มะละขี้นก หล่อฮั่งกล้วย อินทนินและชาอูหลง ดื่มง่าย รสชาติหอมอร่อย ช่วยให้คุณสดชื่นได้ตลอดทั้งวัน วันนี้นะคะเราจะมาพบผู้เชี่ยวชาญนะคะ กับผลิตภัณฑ์ชาไดอาที ชาสมุนไพรชนิดชงดื่มค่ะ เพราะฉะนั้นขอต้อนรับกับคุณเชงอนวัชการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเชงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
ผมัเชื่อเลยครับคุณผู้ชมครับว่าคำถามที่หลายคนอยากรู้นะครับ
บ
รวมทั้งตัวผมเองด้วย
ค่ะ
ชาไดอาทีแตกต่างกับชาที่ขายทั่วไปตามท้องตลาดยังไงบ้างครับ
อ่าชาไดอาทีนะครับเป็นชาที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้รักสุขภาพนะครับ
อืม
หรือบางที
ครับ
อืม
ผู้ที่จำใจต้องรักสุขภาพแล้วก็ได้นะครับ
ยังไงอะคะคุณเชง
คำว่าจำใจคำว่า
<laughs> คนอ่
ทำไมต้องใช้คำว่าจำ
จำใจนี่คือยังไงครับถึงเวลาถึง
านะครับ
จำใจเออ
เวลาที่ต้องจำใจรักสุขภาพนี้เหรอฮะ
ใช่ อ่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพแล้วและ
อืม
ค่ะ
ครับ
อาจจะโดนคุณหมอหรือว่าทางบ้านสั่งมาแล้วบอกเฮ้ยเราจะต้องดูแลสุขภาพนิดนึง
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะการกินของเราเนี่ยมันทำให้สุขภาพเสียละ
อืม
กินหวานเกินไปหรือเปล่ากินเค็มเกินไปหรือเปล่าหรือว่ากินไขมันเยอะเกินไปหรือเปล่าชาไดทีเหมาะสำหรับคนสองกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า
ผมเพราะว่าเป็นชาที่ทำขึ้นมาโดยคำนึงถึงเรื่องของอ่าการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมและควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายเราใส่ส่วนประกอบที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์
ครับ
ที่บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามีประโยชน์หรือบางคนได้ยินชื่อก็รู้ว่ามันคงมีประโยชน์นะครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่มาครบแล้วในชาไดอาที
อืม โปรโมชั่นพิเศษวันนี้สำหรับลูกค้า MV Mall เมื่อซื้อเครื่องดื่มชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพไดอาที สาม กล่องมี เจ็ดสิบห้า ซอง จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แอดไลน์ at sign MV Mall และอีกหนึ่งช่องทางทางเว็บไซต์ mvmall dot tv ส่งฟรีทั่วประเทศ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ